วันนี้เราพามาชมบ้านในโครงการของ Land and House ซึ่งต้องบอกว่าเป็นบ้านใน type ที่ได้พื้นที่รอบๆบ้านเยอะมากทำให้บรรยากาศของตัวบ้านจะมีความโปร่งและก็ดู private ที่นี่คือโครงการชลลดาบางบัวทอง หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ บนเนื้อที่ดิน 72 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 169 ตารางเมตร 2 ที่จอดรถ ซึ่งทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ให้จนถึงหน้าประตูเลยครับ มุมสวนข้างบ้านหลังนี้จะยาวจนสุดด้านในของตัวบ้าน แล้วก็โปร่งจากการที่เป็นบ้านหลังมุมด้วย ทำให้จัดเป็นโซนนั่งเล่นในสวนได้เลยครับ ในบ้านส่วนแรกที่เข้ามาจะเป็น living ซึ่งก็กว้างและได้วิวสวน สามารถเปิดออกไป take view ได้แบบเต็มๆ ส่วนห้องน้ำชั้นแรกก็ติดตั้ง shower มาให้แล้วด้วย ใช้งานได้สะดวกครับ ถัดมาจะเป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งอยู่ด้านข้างของตัวบ้าน สามารถจัดเป็นห้องทำงาน หรือห้องนั่งเล่นแบบ private ก็ได้เช่นกันครับ ห้องครัวจะอยู่ด้านใน มีเคาน์เตอร์ให้พร้อมสำหรับทำครัวเลยครับ ซึ่งก็ยังมีพื้นที่ไว้ตั้งตู้เย็นในนี้ได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถเปิดออกไปเป็นลานซักล้างได้ครับ ขึ้นมาชั้น 2 จะเจอโถง living โดยตรงนี้สามารถกั้นให้เป็นห้องแบบ private ก็ได้อีกเหมือนกัน ส่วนห้อง Master Bedroom ที่นี่ก็กว้างมาก ตั้งเตียง king size ได้ มีโซนระเบียงให้เปิด take view แล้วก็มาพร้อมห้องน้ำในตัว โดยจะเชื่อมกับโถงชั้น 2 ครับ ส่วนอีก 2 ห้องนอนก็ไม่ได้เล็กๆเลย สามารถจัดเป็นห้องนอนได้แบบสบายๆ หรือจะจัดห้องหนึ่งให้เป็น walk-in closet แบบส่วนตัวก็ได้เช่นกันครับ โครงการชลลดาบางบัวทองนี้ตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย เข้าจากถนนรัตนาธิเบศร์ตรงแยกบางพลูมาเพียง 3.8 กิโลเมตร โดยตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางพลูครับ และห้างใกล้ๆ ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกต และก็ตลาดบีบีสำหรับราคาของหลังนี้อยู่ในเรท 5 ล้านต้นๆ ถือว่าคุ้มค่ากับภาพรวม ทั้งตัวบ้านแล้วก็การเดินทางด้วย ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อ Bangkok Asset เข้ามาได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ